คุยโขมงข่าวเช้า
คนดลใจวันนี้นะคะจะไปฟังมุมมองความคิดดีๆนะคะของเจ้าของธุรกิจลูกชิ้นปลาชื่อดังนะคะเขาบอกว่าพิชิตใจลูกค้าได้อย่างสำเร็จนะคะต้องมีคุณสมบัติ2อย่างค่ะนั่นคือความซื่อสัตย์และการมีน้ำใจต่อผู้อื่นค่ะไปติดตามได้ค่ะ
ยืนหยัดบนอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลามานานกว่า 40 ปี ฝีมือเป็นที่กล่าวขาน สมชาติสาลีพัฒนาหรือนายเงี๊ยบ เผยเคล็ดลับความสำเร็จ เริ่มจากใจรักซื่อสัตย์ในการปรุง ไม่ลืมใส่ใจทุกรายละเอียดของอาหารก่อนนำเสิร์ฟ นายเงี๊ยบเล่าว่าตัวเองเป็นคนชอบรับประทานลูกชิ้นปลาตั้งแต่เด็ก เสาะหาไปทุกที่ที่คนแนะนำ จึงรับรสความอร่อยของลูกชิ้นปลาเป็นอย่างดี ผนวกเติบโตมากับคุณปู่ขายก๋วยเตี๋ยว จึงเกิดแนวคิด อยากเปิดร้านเป็นของตัวเอง ทดลองทำลูกชิ้นปลาเอง เมื่อปี 2515 พัฒนาสูตรจนได้รสชาติถูกปาก เปิดร้านเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
การทำธุรกิจเนี่ย เราต้องใจเรารักอย่างแล้วเราก็ทำด้วยของเราเองด้วยเราก็ค่อยๆไต่ของเราไปทีละขั้นทีละขั้น ครับ ถึงจะปรากฏความสำเร็จ ต้องซื่อชัดก็ อดทน แล้วเราค่อยๆปรับของเราไปเรื่อยๆฮะ คือข้อสำคัญเราใจต้องรักด้วยเราก็ลงมือทำด้วย คือต้องเน้นคุณภาพว่าไว้ไม่ใช่คิดจะขายเพื่อเอาตังค์อย่างเดียวไม่ใช่ขายก็ลูกค้าทานแล้วก็แบบ อร่อยนะสมราคานะโอเค ไม่ใช่ตั้งใจขายเพื่อเอาตังค์อย่างเดียวไม่ใช่คือคิดว่าประสบความสำเร็จนะเพราะเราได้มาอย่างนี้ถือว่าดีแล้วครับ เราอย่าไปคิดว่าโหต้องอะไรขนาดไหนไม่ต้องครับ เราแค่อยู่อย่างนี้มีคนทำให้คนทานมีคนรู้จัก แล้วเราก็เดินเที่ยวทำบุญได้ สุขภาพดีมีงานทำอย่างนี้เล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นความสุขแล้วครับ
เมื่อมีต้องรู้จักเผื่อแผ่จงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดิน คำที่พ่อแม่พร่ำสอนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก ด้วยความเป็นชาวจีนย้ายมาจากแผ่นดินใหญ่ เมื่อตัวเองได้ดีจึงไม่ลืมตอบแทนบุญคุณแผ่นดินถิ่นอาศัย
คุณพ่อคุณแม่เป็นคนจีน มาจากเมืองจีนแล้วสมัยเด็กๆคุณพ่อพูดท่านพูดอยู่เรื่อย เรามาอยู่เมืองไทยนะเจอพระเจ้าแผ่นดินที่ดีถึงได้อยู่แบบมีความสุขอย่างนี้เลยจำคำพ่อของคุณพ่อคุณแม่ไว้จนเราสามารถ พอช่วยตัวเราเองได้แล้วก็มาเผื่อแผ่ ให้คนทั่วๆไป วันที่5ทุกวันที่5ธันวา เราจะเปิดฟรีแล้วก็มีปล่อยชีวิตโคกระบือมีแจกทุนการศึกษาทุกวันที่5ธันวาฮะเพื่อทำให้พ่อหลวงของเรา คนเรานี่ผมว่า แค่มีกินมีใช้ เป็นผู้ให้ก็มีความสุขแล้วครับไม่ต้องมีเหลือเยอะแยะแล้วครับ <laughs>
อาชีพขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่ทำอยู่ถือว่าเพียงพอ ไม่คิดขยายสาขาเพิ่ม ไม่หวังร่ำรวยล้นฟ้า มีแล้วได้เผื่อแผ่ เดินสายทำบุญ ท่องเที่ยว เพียงเท่านี้คือความสุขของชีวิตในบั้นปลาย
ว่าแล้วเดี๋ยวไปอุดหนุนนายเงี๊ยบเลยละกันอยู่แถวบ้าน
ค่ะ
คนทำก็มีความสุขคนไปรับประทานก็มีความสุขด้วย
ฮะ ด้วยความ
แน่นอน
ครับ
พอเพียงนะครับ
ค่ะ
มาดูกันต่อครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับตอนเช้ามืดนี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์รถกระบะนะครับไปพุ่งชนกับมอเตอร์ไซค์ครับมีผู้เสียชีวิตไป3คนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดที่จันทบุรีนะครับสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีไปพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้าครับ ไปเข้าไปดูอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์นะครับมีผู้เสียชีวิตไป3ที่ถนนสายแยกแสลงแล้วก็บ้านหัวแหลมนะครับซอยประชาราษฎร์หมู่ 7 ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีพบอีซูซุกระบะสีเขียวครับหมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือ 4884 จันทบุรีไปอัดชนกับต้นไม้แต่ก่อนจะชนกับต้นไม้ครับจริงๆแล้วรถคันนี้ขับมาด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วก็เกิดควบคุมรถไม่ได้พุ่งข้ามเกาะกลางไปครับไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่ขับกำลังขับมาดีๆเลยนะครับแล้วก็มีผู้ที่นั่งและผู้ที่ซ้อนมาด้วยนะครับผู้เสียชีวิตประกอบไปด้วยนายชัชวาลจันรักษาอายุ 22 ปีนะครับศพอยู่ข้างๆเลยนะครับแล้วก็มีนายสาธิตบุญมีอายุ 21 ปีซึ่งเป็นอดีตนักมวยค่ายเพชรดำซึ่งเป็นค่ายมวยชื่อดังของจันทบุรีก็เสียชีวิตอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็มีผู้หญิงอีกหนึ่งคนครับนางสาวกรพินคงสวัสดิ์อายุ 20 ปีนะครับอันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลนะครับส่วนคนขับรถกระบะคนนี้ครับคือนายทวีสินมัธยสินชัยอายุ 40 ปี ถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้นะครับแล้วก็ชาวบ้านเข้าไปรุมประชาทัณฑ์เพราะว่าให้การว่าตัวเองเนี่ยขับรถมาแล้วก็มีลักษณะมึนเมาอยู่ด้วยขับมาด้วยความเร็วสูงครับไม่สามารถควบคุมได้พุ่งไปชนรถดังกล่าวนะครับ
ครับ สุราเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ไปติดตามว่ารอบวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจที่ต้องตามกันต่อบ้าง
ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีสั่งระดมเจ้าหน้าที่และนักประดาน้ำเร่งค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเรือโดยสารบรรทุกนักท่องเที่ยวล่มที่กลางอ่าวพัทยาขณะกลับจากเกาะล้าน แกนนำกลุ่มต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมแถลงยกระดับการชุมนุมก่อนนำขบวนผู้ชุมนุมเวทีสามเสนเคลื่อนไปยังจุดต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยนัดรวมตัวเป่านกหวีดแสดงจุดยืนต้านพรบนิรโทษกรรมที่ถนนสีลม ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศนัดไต่สวนคดีที่เจ้าของร้านกาแฟสตาร์บัคฟ้องกาแฟรถเข็นสตาร์บังละเมิดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้า
หมดเวลาของคุยโขมงข่าวเช้าแล้วนะคะ วันนี้จะลากันไปด้วยภาพนะคะบราหรือว่าชุดชั้นในที่แพงที่สุดมูลค่าถึง 300 ล้านบาทนะคะ ไปพร้อมกับภาพสวยๆนะคะของนางแบบนะคะแคนไดซ์เวนโพเอลด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกับเรา 3 คนและพี่สวิทพี่แดงได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้าแล้วเรามารับวันใหม่ โลกใบเนี้ย มีอะไรมากมาย ที่อยากให้คุณได้รู้ เรื่องราว ติดตามได้ใน คุยโขมงข่าวเช้า